สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ดอลล่ามาแต่เช้าเลยนะคะ มาถ่ายคลิปแต่เช้าเลย เพราะอยากให้เพื่อนๆดูต้นถุงเงินถุงทอง ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงไว้นะคะ เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยเขายังออกเป็นหลอดใบอยู่นะคะ ยังไม่คลี่ใบ วันนี้เขาคลี่ใบแล้วค่ะ สรุปแล้วตอนนี้ต้นนี้ ได้ถุงทอง2ใบนะคะ ก็คือนี่ค่ะใบที่1ใบใหม่เลยนะคะ เห็นถุงเขาไหมคะ ใหญ่มาก แล้วก็ถุงทองใบที่2นะคะ ถุงเงินอีก2ใบ นี่ค่ะถุงเงิน อันนี้ก็ถุงเงินนะคะเพื่อนๆ โอ้โห สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยจริงๆ นี่ค่ะ ดูชัดๆเลย แล้วเขากัดสีดูสิ โอ้โห กัดสีได้แจ่มมากเลยค่ะ สวยกว่าทุกๆใบเลยนะคะเพื่อนๆ สวยจริงๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลูกเขาลงเข่ง เขาชอบมากค่ะ ดูเขาชอบ ที่รู้ว่าเขาชอบก็คือ เขาให้หลอดใบแม่ดอลล่าได้เร็วมาก แล้วก็ใบสวยมากนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ได้ผลค่ะ ได้ผลจริงๆ ส่วนใบนี้วันนี้แม่ดอลล่าจะขลิบออกนะคะ ขลิบปลายใบออก เพราะว่าใบเขาเหลืองแล้วนะคะ ไป อันนี้ออกเลย ทิ้งเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ทิ้งเลย ส่วนตัวนี้ก็คือถุงเงินนะคะ เขาก็จะเริ่มยุบตัวลง แต่ว่าส่วนบริเวณอื่นนะคะ รอบๆใบเนี่ยเขายังไม่ยุบพร้อมกันนะคะ เขาค่อยๆยุบ แล้วก็ถุงของเขาก็ยังสวยอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ที่จริงนะ ใบต้นถุงเงินถุงทองเนี่ย เขาจะออกชุดละ3เนาะ3 3 3 แต่ของแม่ดอลล่าเนี่ย พอตัดใบนี้ออกใช่ไหมคะ พอตัดใบล่างนี้ออก ก็จะเหลือ4นะคะ เป็นถุงเงิน เป็นถุงเงิน2ใบนะคะ ถุงทอง2ใบ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะให้ดูแบบเน้นๆชัดๆเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แป๊บเดียว อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ อากาศเริ่มเย็นตัวลงแล้ว นี่ค่ะ ตัวนี้ยังเป็นถุงทองอยู่นะคะเพื่อนๆ สวยยังสวยเวอร์วังอลังการ แล้วถุงทองใบนี้ก็มาอีกค่ะ ใบใหญ่ใบสวย ดูหางเขาค่ะเพื่อนๆ นี่หาง สวยมากค่ะ ใบใหญ่มาก แล้วก็ถุงเงิน2ใบนะคะ ถุงเงิน2ใบ เป๊ะปังมากค่ะ ปังจริงๆนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ดูการกัดสีของเขาค่ะ น้องกัดสีได้สวยจริงๆค่ะ ได้สวยมาก ตัวนี้คือเป็นผีเสื้อเลยค่ะ เข้าลักษณะเลยค่ะ เป็นผีเสื้อเลย คือแต่ละวันนี้เขาโตแบบผิดหูผิดตาเลยนะคะ โตแบบ เห็นได้ชัดนะคะ โตแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ โตเร็ว โตไวนะคะ ใบใหญ่ใบสวย นี่ค่ะ ก็ต่อไปก็มาลุ้นหน่อของเขานะคะ ว่าเขาจะให้หน่อแม่ดอลล่าไหม ในเข่งใบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งแวะเข้ามาดูคลิปนะคะ คลิปนี้คลิปแรก แม่ดอลล่าก็ จะบอกอีกทีนะคะว่าสูตรการปรุงดินของแม่ดอลล่าก็คือ 1 ก็คือใช้ปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ คือทำเองปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ คือกวาดใบไม้เนี่ยมารวมๆกันไว้นะคะ สุมไว้ตามโคนต้นไม้หรือว่า กองไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้เขาผุพังไปเอง แล้วทีเนี้ย พอใบไม้มันเริ่มผุนะคะ พวกไส้เดือนก็จะเข้ามา หาอาหารบริเวณที่กองใบไม้ผุๆนะคะ เสร็จแล้วปุ๋ยตรงนั้นก็จะเป็นดินร่วนเลยนะคะ เป็นปุ๋ยขี้ไส้เดือนเลยค่ะ อันนั้นนี่ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ แต่ก็ต้องใช้เวลา ใบไม้ของเรานี่ไม่ต้องเผาเลยนะคะ แม่ดอลล่าไม่ได้ราด ตัวเร่งให้เขาย่อยนะคะ ไม่ได้ราดอะไรเลย ก็ให้เขา เน่าเปื่อยตามธรรมชาติของเขานะคะ โดยให้พวก ไส้เดือนเนี่ยค่ะ เขาทำหน้าที่ของเขานะคะ ย่อยเศษใบไม้ใบหญ้านะคะ เสร็จแล้วพอ พอเขาย่อยสลายได้หมดเนี่ยแม่ดอลล่าก็ไปโกยนะคะ โกยมากองรวมๆกันไว้ แล้วก็เอามาปลูกต้นไม้ ดินตัวนั้นนี่จะเป็นดินที่ร่วน แล้วก็โปร่งนะคะ เหมาะสำหรับการปลูก พวกต้นไม้มากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะผสมปุ๋ยคอกคือปุ๋ยขี้วัวนะคะเพื่อนๆ ผสมปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวนี่ก็ แม่ดอลล่าก็ไปซื้อมา แล้วก็ตั้งเขาไว้นะคะ ในกระสอบนั่นแหละค่ะ ให้เขาตากแดดตากฝนไปนะคะ ประมาณ2เดือนเพื่อให้ที่ความร้อนในปุ๋ยนั้นระเหยออก ให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้ เพราะว่าถ้าเรานำมาใช้เลยเนี่ย พวกปุ๋ยขี้วัวเนี่ยเขาจะมีความร้อนมีแก๊สอยู่ มันก็จะทำให้การปลูกพืชของเราเนี่ยไม่ได้ผลนะคะ เสร็จแล้วแม่ดอลล่าก็ จะใช้ดินปลูกมาโรยหน้ากระถางนะคะ แล้วก็ ถ้าพืชตัวไหนชอบความชื้น ก็จะใช้กาบมะพร้าวสับนี้วางด้านหน้านะคะ ให้เขาแบบชุ่มๆ ก็นี่คือสูตรการปรุงดินของแม่ดอลล่านะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ พวก ต้นไม้เนี่ย สำคัญที่สุดถ้าเราเลี้ยงในกระถางหรือในเข่งเนี่ย ควรที่จะให้การระบายน้ำของเขานี่ดีนะคะ เราก็ต้อง แม่ดอลล่าใช้อิฐหักนะคะ โรย วางไว้ก้นกระถางหรือวางไว้ก้นเข่งก่อนที่จะเอา ดินหมักใบไม้ ลงไปนะคะ เพราะว่าเวลาดินเขายุบตัวเนี่ยเขาก็จะไปเจอพวกถ่านพวกเศษหิน มันก็มีช่องที่จะให้น้ำเนี่ยระบายออกจากกระถางเราได้นะคะ ไม่เป็นน้ำขัง ในกระถาง พืชพอเขาหากินได้ดีนะคะ ในดินที่มีความชื้นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ดินที่มีน้ำขัง ยกเว้นประเภทพวกบัวพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือ อันนั้นเขาชอบน้ำอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหาเราลงบ่อได้เลยนะคะ แต่ต้นไม้อย่างถุงเงินถุงทองเนี่ยเขาชอบชื้นแต่เขาไม่ชอบแฉะนะคะ แล้วก็เขาชอบแดดนะคะ ฉะนั้น ก็ต้องระวังนะคะ ปลูกถุงเงินถุงทองเนี่ยในกระถางเนี่ยต้องระวังเรื่องการระบายน้ำให้ดีนะคะ อย่าให้น้ำขังในกระถาง เพราะว่า ต้นถุงเงินถุงทองเนี่ยเขาชอบแดดใช่ไหมคะ ถ้าน้ำขังในกระถางเนี่ย เวลาที่แดดออก ก็เหมือนเราต้มน้ำนะคะ พอแดด เข้าไปทำให้น้ำนี่ร้อน น้ำในกระถางที่มันระบายไม่หมดเนี่ยร้อน รากพืชเขาก็จะช็อกนะคะ อาจจะตายได้เลยนะคะ นี่คือวิธีการปลูกถุงเงินถุงทองให้ได้ใบใหญ่ ใบสวย เข้าลักษณะที่เป็นมงคลนะคะ ดูต้นนี้ค่ะ ถุงทอง2ใบ เน้นๆ นี่ค่ะ ถุงเงิน2ใบ แบบเน้นๆ นี่ค่ะ สวยสดงดงามจริงๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> อวดนะคะ อวดอยู่ได้ ก็มันสวยจริงๆค่ะ สวยมาก สวยแบบเวอร์วัง แล้วอย่าบอกนะคะว่า พอใบนี้ออกมาเนี่ย แม่ดอลล่าเห็นแวบๆว่าเขามีหลอดใบนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นหลอดใบใหม่นะคะ เนี่ยตุ่มๆแบบเนี้ย จะออกหลอดใบเพิ่มอีกนะคะ ขยันจริงๆเลยนะ เจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ย นะคะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ภาชนะที่เลี้ยงเนี่ย ถ้ามีภาชนะที่เป็นดินเผาก็ปลูกในดินเผาได้นะคะ หรือว่า จะใช้เข่งอย่างแม่ดอลล่าก็ใช้ได้ค่ะ ทั้งสองอย่าง ก็อยู่ที่ กำลังเงินกำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะคะ ว่าจะจัดภาชนะที่ปลูกของเขาอย่างไง หรือจะปลูกลงดินก็ได้นะคะ ปลูกลงดินก็ปลูกกลางแจ้งนะคะ ก็ บำรุงดินด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บริเวณที่ปลูกเขาอย่าให้น้ำขังแค่นี้เขาน่าจะโตนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าถ้ามีหน่อนี่แม่ดอลล่าจะปลูกเขาลงดินลองดูนะคะ ก็รอลุ้นหน่อต้นนี้นะคะเพื่อนๆ สวยสดงดงาม ตอนนี้คือยังไม่มีแดดค่ะ เขาก็ยังสวยขนาดนี้นะคะ ถ้ามีแดดนี่ สีเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ทองของเขานี่จะเหลืองอร่ามเลย ดูสิเพื่อนๆ ดูเขากัดสีค่ะ เป็นชั้นๆเลยนะคะ ดูชัดๆเลย โอ้ สวยงามค่ะ ดู โอ้ นี่สวย สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดูเขากัดสี โอ้ ว้าว สวยมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ อ๋อ เนี่ย อ้าว ขอให้โตเร็วๆนะคะ ออกหน่อเร็วๆ จะได้ทดลองปลูกลงดินนะคะ บางครั้งต้นไม้เขาก็ชอบคำชมนะคะ เขาพูดรู้เรื่องนะคะ ต้นไม้ <laughs> มีใครเคยพูดกับต้นไม้บ้างไหมคะ <laughs> แม่ดอลล่านี่เวลาจะทำอะไรกับเขานี่ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ จะบอกเขาว่า จะทำอย่างนี้กับเธอนะ ระวังตัวนะ ขอโทษนะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คุยกับต้นไม้ไปนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าก็พามาอัปเดตนะคะว่า ต้นถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่าเลี้ยงใส่เข่งเนี่ย ได้ผลอย่างดีเลิศเลยค่ะนะคะ สรุปแล้วก็คือได้ ถุงทองนะคะ ถุงทอง2ใบนะคะ ถุงเงิน2ใบนะคะ สวยสดงดงามจริงๆค่ะ ถ้าเขาคลี่ใบเนี่ยใบเขาจะใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆสวยมากค่ะ นี่ให้เพื่อนๆดูชัดๆเลยนะคะ เป๊ะปังมากค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงไว้ก็คือเจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ยค่ะนะคะ เขาโตวันโตคืนโตเร็วจริงๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามคลิปของแม่ดอลล่านะคะ เริ่มจาก EP ที่ 178 นะคะ ที่แม่ดอลล่าย้ายกระถางเมื่อวันที่ 24 กันยานะคะ ตอนนี้คือวันที่ 9 พฤศจิกา ก็ 10 กว่าวันนะคะ 10 กว่าวัน ดูเขาแบบโตแบบผิดหูผิดตาเลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ก็หามาปลูกกันนะคะ ราคาจับต้องได้ ไม่แพงมากเกินไปนะคะ เริ่มจากต้นเล็กๆก่อน ก็ต้นละ 200-300 นะคะ ต้นเล็กๆนะคะ เอามาเลี้ยงอย่างแม่ดอลล่าเนี่ยค่ะ รับรองเลยค่ะ จะได้ใบสวยๆอย่างนี้เลยค่ะนะคะ ไม้มงคลนะคะ เสริมโชคลาภนะคะ มีเงินถุงเงินถัง เรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ ยิ่งคนเกิดวันพฤหัสปลูกเนี่ย ยิ่ง โอ้โห เป๊ะปัง ก็ วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาดู ใบ ใหม่ของเจ้าถุงเงินถุงทองนะคะ สวยๆเลยค่ะ สวยสดงดงามเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูแบบ เต็มๆเลยเนี่ย ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปมาชื่นชมเจ้าถุงเงินถุงทองกับแม่ดอลล่านะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ